หนึ่งสองสามสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunyanta four กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่น Dead Rails ในโหมดอีเวนต์นะครับผมเขาอัปเดตวันคริสต์มาสมา ผมก็เลยต้องมา มาถึงก็มาเลยอีเวนต์ก็คือ Frost Frost Frostbite นะครับผม ผมจะเล่นคนเดียวนะครับผมมาลุยกันเลย เริ่มต้น เปิดครับโอ้โหอย่างนี้คุ้นๆนั่นเนี่ย อุ้ยพวกเด็กแว้นทั้งหลาย อย่างน้อยเขาก็ให้เกเขาก็ให้เอิมปืนให้กับพวกเรา เชื่อผม ว่าข้างหน้าเราต้องสู้กับอะไรสักอย่างหนึ่ง เขาให้ปืนมาขนาดนี้เนี่ย ไปซื้อถ่าน เอาทองไปขายแล้วไปซื้อถ่านกัน เหมือนรถไฟตรงนี้มีอะไรด้วยฮะ ลองดูดิ เหมือนเป็นเตาที่สอง ไปดูในรถไฟ ฮะ ตรงนี้ไม่เติมฮะแต่ตรงนั้นเติม เติมน้ำมันเสร็จแล้วก็ไปกันเลย ยังหกโมงเช้าอยู่ก็ไปกัน นี่รถไฟคริสต์มาสมองได้แค่นี้เนี่ยโหตรงนี้ โคตรหนาว โคตรร้อน ร้อน ไบโอม คริสต์มาสไบโอมเหรอ แม่งมองเหี้ยอะไรแทบไม่เห็นเลย โอ้ นี่ ร้านปืนใช่ไหม ตรงนี้โอ้ ม้านั่นน่ะ คือม้าใช่ไหมนั่น โอ้โหกวางม้า เชี่ยอะไรวะเนี่ย โอเคเตรียมปืนเอาไว้ มีทองอยู่ข้างใน โอ้โห อย่างน้อยก็ได้ทองมา เอานี้มาด้วย เอากับดักระเบิดมา โอเคไปกันต่อ ยังหกโมงอยู่เลยก็หมายความว่าไม่สามารถไม่สามารถมืดได้ก็ดีเลย เอ จริงด้วย กันสมิธโอ้ ทำไม โอเคกระสุนปืน โอเค ตายหมด โอ้โห ปืนสองคู่ สมที่แวะมา สมแล้วที่ผมแวะมา เอามาแทนที่นี่เลย กระสุนพลุ กระสุนปืนไรเฟิล แล้วก็กระสุนพลุ เอาเก้าอี้ไปด้วยดีกว่า แล้วเอาเพื่อนไปด้วยหนึ่งคน กล่องกล่องกล่องของขวัญของของขวัญเมื่อกี้เห็นเห็น เปิดได้ด้วย โอ้ ว้าว ตรงนั้นก็มีเหมือนกัน โอ้โห กล่องของขวัญนี่ดีแฮะ เปิดอีกอันหนึ่ง ได้ปืนพก ค่อยเอาไปขายในอีกเมืองหนึ่ง น้ำมันอยู่ ถ่านสองก้อน มอลโทฟ แต่มันคืออะไรสักอย่าง ลองดูก็ได้ โอ้โอ้ได้ของของขวัญ อ๋อ สามารถเอาถ่านมา สามารถเอาของมาย่อยสลายให้กลายเป็นของของขวัญ อย่างนี้ก็ดีเลย เชื่อเลยว่าเนี่ย โอ้โห ดีมาก่อน ซอมบี้มาตัวหนึ่งผมเห็น เอล มันคือเอลแฮะ มันมีเหมือนว่าสองจุดอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็ต้องไปดู แตกหนึ่ง มันแม่งไม่เป็นไรได้ไง ยิงเข้าหัวเป็นหนึ่งนัดแล้วนะ โอเค ยิงจากตรงนี้นี่แหละ พวกเอลทั้งหลาย เหมือนเอลพวกนั้นเอลเชี่ย เชี่ยแม่งอ้อมหลังมาตกใจหมด ตายไปเฮีย พวกเอลฆ่ามาแหละ โอ้ สองตัว เอลฆ่ามาแล้วปลดปล่อย พวกเองเป็นอิสรภาพ เชี่ย แม่งมีตัวหนึ่งอยู่ในนั้นด้วย แล้วแม่งเอลแม่งหายไปด้วย โอเค อืม ปลดปล่อย ข้ามาช่วยพวกเจ้าแล้ว เพลงหยุดแล้วก็น่าจะตายกันหมดแล้วนั่นแหละไอ้พวกซอมบี้ทั้งหลาย โอ้โหของในนี้มีอานม้ากับสมุดแล้วก็แผ่นเหล็ก ซอมบี้อีกหนึ่งตัว ซอมบี้อีกหนึ่งตัว มีเหลือแล้วใช่ไหม โอเค กดธนาคาร ควายอ่ะ แล้วไอ้พวกนี้แม่งยืนตายกันวะเตอะ เอาหนึ่งในพวกเองมาด้วยแล้วกันไอ้พวกซอมบี้เอล มาติดตรงนี้แม่ง ไปกันต่อ เอาของมาขายดีกว่า ได้ยินเสียงหมา โอ้ ฮะ โอ้โหได้ของฟรี โอ้โหปราสาท ไม่ไปดีกว่า โอเค เมืองข้างหน้ามีเมืองข้างหน้ามีเมืองหยุดก่อน ไปช่วยพวกเอล เราขับไปข้างหน้าอีกนิดนึง แม่งไอ้พวกเอลพวกนี้มันเลี้ยงหมากันแล้ว หมาอีกตัวหนึ่ง เอ็งไปอยู่กับเพื่อนไป เอ็งไปอยู่กับ แม่ง เอ็งไปอยู่กับเพื่อนไป น้องโบ เจอไปอีกหนึ่ง โอ้โห น้องหมา โอเค พวกเอล ข้ามาช่วยแล้ว เป็นเชี่ยอะไร เป็นเชี่ยอะไรของมึงวะเป็นเชี่ยอะไร เป็นเชี่ยอะไร แม่ง โอเค เรามาช่วยแล้วพวกเอล ออกมาข้างนอก โอเคดูดีๆก่อน สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง แล้วก็สอง โอเค นี่เชี่ยอะไรวะนั่นน่ะ เป็นเชี่ยอะไรวะเนี่ย โอเค เอล จะยืนก่อน ข้ามาช่วยแล้ว แต่แม่งเราก่อน ซอมบี้สองตัว โอเค เอล พวกเองก็สามารถ กรงนี้โคตร สมมติ อืม ตายไปซะพวกเอล พวกซอมบี้เอล ข้ามาช่วยแล้วพวกเอล ธนาคารอันที่สอง กล่องของขวัญ มอลโทฟ แล้วก็ยา ผมมียาโคตรเยอะ หนึ่ง โอเค ของเต็มแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปกันต่อ ก่อนเชี่ยอะไรวะน่ะกูเห็นผมเห็นอะไรสักอย่างอ๋อหมาเชี่ยลากไม่ได้ฮะโอ้หมาไวสิ้นโลกโอ้หมดกันที่นี้ขี่ไม่ได้ ไปกันต่อทางนั้น ในตอนนี้ผมก็เอาเงินทั้งหมดไปซื้อลูกกระสุนหมดแล้ว แล้วก็ข้างหน้าก็มีเมือง หยุดไว้ตรงนี้ก่อน โอเค ขับไปใกล้อีกนิดนึงก็ดี จอดตรงนี้นี่แหละ โอเค โอเค แตกไปหนึ่ง เดินมาหา อืม อื้อหือแม่งคิดว่าจะรอดเหรอ เอาบันไดมาบัง กระสุนหมด เจอปืน ปืนไรเฟิลสาง อืม <laughs> ไม่ถึง เชี่ยโชคดีที่มีปืนพก เอล ข้ามาช่วยแล้ว <coughs> เชื่อผมว่าพวกเอลพวกนี้หายไป อืมไอ้พวกสิ่งมีชีวิต ไอ้พวกเอล พวกสิ่งมีชีวิต เมืองนี้มีสิ่งมีชีวิต น้ำมัน โอ้โห น้ำมันไม่ลดด้วยซ้ำไป เดี๋ยวนี้ก็สามารถเอาถ่านพวกนั้นไปไว้ในนั้น แล้วก็เราก็จะได้ เอิ่ม ของของขวัญ แต่ตอนนี้ผมยังไม่เห็นหมาป่าเดียวดายเลย น่าจะอยู่ในปราสาทนั่นแหละ แต่ผมไม่ไป ข้างหน้า ฮะ โอ้โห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  แม่งมาถึงฐานโจรแล้วเนี่ย เชี่ยแม่งเผลอไปโดนระเบิดตนเองไม่น่าวางใต้รถเลย โอเคแม่งแป๊บเดียวก็มาถึงฐานโจรแล้วก็ แป้งตาย ตัวหนึ่งก็ด้วย ยังไม่ตายอีก โอเคตายแล้ว ข้างหน้ามีกล่องของขวัญ เดี๋ยวไปเปิด แป๊บเดียวก็มาถึงฐานโจรแล้ว เปิดดูดิมีอะไรบ้าง มีมอลโทฟธนู แล้วก็ธนู แต่ผมยังไม่มีปืนธนูด้วยซ้ำไป พวกโอ้เอลอยู่นั่น พวกโจรเอ้ยพวกโจร โจรแม่งจับพวกเอลไป โหลดกระสุนแป๊บ แตกไปอีกหนึ่ง แตกไปอีกหนึ่ง อืม กระสุนเต็มเต็มหน้าผมเลยเมื่อกี้ อืม ตายไป เชี่ย กระตุกใช่ไหม เชี่ยอะไรวะเมื่อกี้ แม่ง เดี๋ยวสักพักนึงทะลุแมปร้องเลย มันเหมือนไม่ใช่เอิมไม่ใช่พวกเอล เป็นอะไรสักอย่างนึง ตายยังวะ ตายยังไม่ตาย โอเค ตายแล้ว ซานต้าใช่ไหมนั่นน่ะ ผมมาช่วยแล้วครับคุณซานต้า เดี๋ยวก่อนนะคุณซานต้าเดี๋ยวขอไปรูทของก่อน ธนูแล้วก็ปืนพลุ อือหือเก็บ เก็บมายึดยึดยึดให้หมด เดี๋ยวจากได้ปืนดอกไม้ไฟก็ลองดูดิ ฮะ โอ้โหระเบิดด้วยอืมอันนี้ก็เสร็จโจรดิ แล้วปืนธนู ยิง ยิง ปักได้ด้วย ถูฮะ What the ปืนซองไปตรงนู้น พื้น พื้นมันสลับกับทะเลทรายโอ้โห ไม่น่าเล่นก็ไม่น่าเล่นมาก่อนเลยอืเขาอัปเดตวันนี้ผมก็เลยมาเล่นในทันที สภาพก็เลยเอิมเป็นอย่างนี้นี่แหละ โอ้โหหยุดได้แค่ตรงนี้โอ้โหดูดิ เอว ไปกันต่อ คุณซานต้าผมมาช่วยแล้ว ผมมาช่วยแล้วครับคุณซานต้า ปลดปล่อย เชี่ย What the fuck หมาป่า แม่งกระตุกชิหมาเลย โอ้โหพวกเอลเก่งมาก เชี่ยอะไรวะนั่นน่ะ เออเอล พวกเดียวกันเปล่า ไม่ไม่ใช่พวกเดียวกันมึงตายมึงตาย ชิบหายแล้วกูกูไปก่อนละกูไปก่อนละ ยิงสมองแม่ง โอ้โห ระเบิดไปเลย คุณซานต้าครับ พวกเราชนะแล้ว โอ้โห สามหมื่นเมตร บอส โคตรหุ่นกระป๋อง โอ้โห ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย